โอ้ยังสูงได้อีกไปอีกได้100 เมตรเลยนะเนี่ย <laughs> โอเค เดินมาจากข้างล่างเหนื่อยเลย เดี๋ยวผมจะสูบน้ำไปดนบนนู่น เห็นมี คนงานใส่เสื้อสีเหลืองนู่นนะครับ จะพบปฐมมาเลิกแล้วนะ พูดไปด้วยหอบไปด้วย 3เอาใหม่ 9 8 7 6 5 4 3 2 1ตุ้มตุ้ม <laughs> เปิดแล้ว อ๋อทำไมเงียบ <laughs> 36นะครับ17เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขา แดดแรงเขาก็จะไม่ยุบนะครับ ยุบอ๋อยุบไปละ ถูกดึงพลังงานไปใช้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแปลงกล่องตัวนี้แปลงเป็น AC 3 เฟสนะครับนี่ ปัญหาคือตรงนี้เนี่ย ผมใช้การต่อเนี่ย แผง550 วัตต์นะพี่น้อง8 แผง <laughs> คอยดูลุ้นกันนะ โปนู่นไปแล้วยังเอ่ย เดี๋ยวคอยเวลาสัก5 นาที หลังจากผมเปิดเครื่องตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดู ปลายท่อบนนู้นนะครับว่าน้ำขึ้นไม่ขึ้นนะครับ ไป <laughs> รถก็เก่าเมียก็แก่ <laughs> เดี๋ยวติงต้องมันไม่ให้ผมเปิดนะครับเนี่ยมันห้ามมันมีกฎเยอะแยะเลยผมขอปิดก่อนนะ ช่องติงต้องเขาคงเป็น AI เนาะเราก็ยอมรับเขาเราอยู่บนบ้านเขาเพียงแต่ว่าเขาก็มีกฎหลายอย่างเราก็ยอมรับกฎเขาแล้วกันนะครับ แต่บางที ก็มีความผิดพลาดค่อนข้างเยอะเนาะ เดี๋ยวกำลังจะไปดูนะครับเห็นคนงานบอกว่าน้ำมาน้ำมาน้ำมาดีจังเลย แต่ ก็กลัวว่าน้ำมันจะหมดนะครับมันจะมาแรงมาค่อยอย่าไปดูกันนะครับ ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับกำลังจะขับรถไปดูน้ำ คุณงามบอกโอ้ขึ้นแล้วพ่อเลี้ยง <laughs> ขึ้นเยอะขึ้นน้อยไปดูกันนะครับ โอ้ทั้งทุ่มทั้งทรัพยากรเอ็มแล้วก็แรงงานมาเป็นเดือนเลยนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วให้เป็นเดือนวันนี้ผมก็ทำมาสัก 4-5 วันแล้ววันนี้ก็ หลังจากที่หยุดวันอาทิตย์จันทร์ พา เด็กๆไปนอนแคมปิ้งนะครับ วันนี้มาดูน้ำนิดนึงว่าเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้เห็นรอยขุดตรงนี้คือเป็น ท่อน้ำที่จะขึ้นไปข้างบนนะฮะ โอ้ยดีใจวิ่งไปดูก่อนปุ๊บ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  โอ้ มาแล้ว จากมาข้างล่างนู่น เห็นไหมครับที่โซลาร์เซลล์ที่แผงที่ผมจากตรงนู้นนะ จากบ่อน้ำ200 เมตรนะครับขึ้นมาข้างบนนะครับ เอาชะเลยเอาชะ เอาชะ ลูกน้องบอกพอเลี้ยง very good น้ำออกแล้วโอ้โหดีใจมากเลยอ่ะ ก็ถือว่าออกเยอะนะครับเนี่ย โอ้จากข้างล่างนั่น ลูกน้องมาพอเลี้ยงน้ำออกแล้ว น้ำขึ้นมาแล้วโอ้โห200 เมตร ขอบคุณพระเจ้า เกือบตาย Very good จะบอกให้ขึ้นได้สูงอีกก็ได้ จ้าเนอะ ชี้ชี้ขบแตะมีเมียแตะ โอ้ยังสูงได้อีกไปอีกได้100 เมตรเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคโอเคโอเค เอาสิช้าเลย
สุดยอดเลยครับเพื่อนๆวันนี้ดีใจเป็นที่สุดนะครับหลังจากที่ปั้มสู้มานานทั้งลงทุนลงแรงและลงกายนะครับ
โอเคโอเคโอเค ขบแตะ
ทำเกษตรมีดินมีน้ำมีแดด
มีเมียแตะ โอ้ยังสูงได้อีกไปอีกได้100 เมตรเลยนะเนี่ย
ไม่อดอยากไม่ยากจน
โอเคโอเคโอเค
สู้โว้ยสู้โว้ยสู้โว้ยเจอกันในคลิปหน้านะครับ
เอาสิช้าเลย ไปครับจะทำยังไงต่อเนี่ยจะวางแผนว่าจะดูดน้ำจากตรงนี้ลงไปยังไงเนี่ย โอเคนะครับเบื้องหลังการทำงานนะครับตอนนี้ก็กำลังจะตั้งกล้องแล้วนะมาทำการขุดหลุมใหม่นะครับหลังจากที่ซื้อ
วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับ
ช่างเขาเถอะนะครับไม่ได้เรียนช่างอะไรแล้วก็ เดี๋ยวค่อยดูต่อไปนะครับว่าเราจะ เป็นยังไงนะครับ อุ้ย เพื่อนๆครับสว่านที่เอาอยู่คือยี่ห้อ Total ตัวนี้นะครับ ขนาด 20 โวลต์นะครับของดีไม่ถูกนะครับ ของถูกไม่ดีแต่ของดีราคาถูกราคาสมน้ำสมเนื้อมีครับตัวนี้ผมใช้ทั้งสว่านทั้งแม่แรงเลยครับเพื่อนๆ
คนอยากทำงาน
ปกติก็ไม่เคยรั่วนะ